สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมอีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับคันนี้ CRV มือเดียวป้ายแดงนะครับ รถปี สองพันสาม นะครับ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ ใครสนใจหาเอาไว้ใช้งานคันนี้สุดแล้วครับ ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มือเดียวป้ายแดงจากโรงงาน เข้าศูนย์เช็คศูนย์ตลอดนะครับ สภาพงามๆเลยนะครับ ใครสนใจหาเอาไว้ใช้งานคันนี้จบทุกอาการครับ เติมน้ำมันขับอย่างเดียวครับ รับคันนี้ไปไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ ส่วนราคาก็เจรจาต่อรองกันดูนะครับ สภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ถ้าใครกำลัง มองหารุ่นนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะครับ เป็นเบาะสามแถว โดยปกติแล้ว CRV จะมีแค่สองแถวนะครับ จะนั่งกันได้แค่ห้าคนนะครับ สำหรับคันนี้ครับ นั่งได้เจ็ดคน มีเบาะแถวที่สามมาให้นะครับ นั่งได้สองคนนะครับ เด็กเล็กๆ ผู้ใหญ่นั่งได้ครับ ลองชมดูได้ สภาพสวยงามครับ เน้นหาไว้ใช้งานคันนี้สมบูรณ์ที่สุดแล้วครับ ซื้อไปเติมน้ำมันอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ ไม่ต้องเก็บ ไม่ต้องรื้อ ไม่ต้องค้นว่าตรงไหนจะพังนะครับ ดูแลไว้ครบสมบูรณ์ ราคาก็มาพร้อมกับ คุณภาพครับ จัดได้จัดครับ ไม่ต้องไปกังวลปวดหัวให้เมื่อยตัว ให้เมื่อยใจนะครับ ใช้งานได้ยาวๆครับ สภาพสมบูรณ์ทุกจุดครับ คันนี้งามๆครับ สีเดิม ช่วงล่างแน่นหนึบ เครื่องนิ่ม smooth ไหลลื่นนะครับ ลองชมดูก่อน สวยถูกใจ โทรเจรจานะครับ มาลงอีกรอบนึงครับ เนื่องจากว่ามีผู้ที่จองไว้สละสิทธิ์ไปนะครับ ก็เลยมาถึงคิวคนใหม่นะครับ ใครสนใจไปทดสอบทดลองขับได้นะครับ อยู่ที่พุทธมณฑลสายสองนะครับ สภาพงามๆสวยๆแบบนี้ ใครหาไว้ใช้งานก็รีบจับรีบจองกันได้เลยนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ถามว่าแพงไหมสำหรับ CRV ถ้าเทียบสภาพเทียบความอเนกประสงค์ของรถที่เราจะนำไปใช้ ผมว่าถ้ามีทุนหน่อยก็น่าคุ้มครับ เพราะว่าสมบูรณ์แล้วเราไม่ต้องไปรื้อไปเก็บไปทำ ไม่ต้องกังวลอะไรเลย โดยปกติรถมือสองเราก็จะต้องมีเก็บมีทำเผื่อไว้อยู่แล้ว แต่คันนี้ไม่ต้องเผื่อครับ ใส่ไปเลยครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เจรจาต่อรอง ไม่ต้องไปเผื่อทำแล้วครับ มันครบสมบูรณ์ใช้งานได้เลยครับ รถเขาดูแลมาอย่างดีครับ สภาพสวยครับนี่ครับ ดูพรม ดู ดูเพดานหลังคาดูงามๆเลยครับ ทุกจุดเลยครับ เนียนหมด อุปกรณ์อยู่ครบครับ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจอ่ะ ก็ลองชมกันดูก่อนเลยนะครับ ตัดสินใจได้เลย หลังคาเนียนๆไม่มีสีไม่มีเลอะเลยนะครับ นี่ครับ ชอบสนใจเน้นหาไว้ใช้งาน จบได้ครับคันนี้ไม่ต้องกังวลแล้ว ได้ทรง สภาพกับได้คุณภาพอย่างนี้ครับ ถือว่าคุ้ม โดยปกติซื้อรถมือสองต้องมีเก็บทำ อันนี้ไม่ต้องทำครับ ใช้เลยครับ นี่ครับ สภาพสมบูรณ์ครับ ไม่เคยโดนชนหนักมาเลยครับ เข้าศูนย์เช็คศูนย์ตลอด เอาเป็นว่าถ้าใครชอบสนใจลองอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับผมนำเสนอนะครับ ถ้ารถสวยๆผมก็ยุซื้อหมดนะครับ ถ้าไม่สวยก็ไม่ได้เอามาลงครับ เพราะว่ามันไม่สวยตั้งแต่แรกแล้ว ก็ลองชมดูก่อนนะครับ สวยถูกใจสมาชิก ก็โทรเจรจาสอบถามนะครับสำหรับคนที่อยู่ไกลๆนะครับ ให้น้องเขาขับส่งให้ได้นะครับ ไปเช็คกันหน้าบ้านได้เลยครับ รถถึงบ้านท่านแน่นอน เงินอยู่ครบรถไม่หายนะครับ ไว้ใจได้ การขายมีประวัติอยู่ครับ ประวัติดี เช็ครถดี ดูแลก่อนขายครับ ลองชมดูนะครับ สวยถูกใจให้โทรเจรจาสอบถามกันดูนะครับ ราคาก็เป็นที่รู้กันครับ เขาก็ตั้งเราก็ต่อครับ เหมือนเราขายของเราก็ตั้งเผื่อไป เป็นเรื่องปกติครับ ลองชมดูได้ สนใจรีบโทรเจรจาสอบถามกันเข้าไปเลยนะครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆแบบนี้ ผมอยากได้อยู่ตัวเนี้ย แต่ผมไม่มีเงิน ใครก็ได้ซื้อไปทีซื้อไปทีนะครับ สมาชิก แล้วโทรมาบอกผมหน่อยว่าใช้งานเป็นอย่างที่เขาแจ้งผมหรือเปล่า นี่เลยนะครับ ลองชมดูได้ ถ้าสวย ถ้าชอบ ถ้าใช่ ต้องจัดครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ส่วนเรื่องราวของการซ่อมบำรุงดูแล สมาชิกเข้าไปศึกษาได้เลยนะครับ ใน ซี อาร์ วี Club นะครับ มีคนใช้อยู่เยอะ มีทั้งอะไหล่ถูกๆ ช่างเก่งๆ อู่เก่งๆ มีครบ ไม่จำเป็นต้องเข้าศูนย์ก็ได้ครับ อะไหล่เชียงกงก็มีเยอะ ของแต่งก็พอมีครับตัวนี้ เขาแต่งกันได้หลายรุ่นหลายอย่างอยู่ครับ เอาไปใช้งานได้เลยครับ เดิมๆทุกจุดครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีโดนเลยครับ เนียนๆสียังติดอยู่เลยครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ ขอบพระคุณในความกรุณาที่ช่วยดูโฆษณานะครับ หวังว่าคันนี้จะถูกใจสมาชิกนะครับ ใครที่ตามหานะครับ ผมบอกเลยไม่ต้องไปหาตัวอื่นแล้ว ลงทุนตัวนี้ตัวเดียวพอครับ แล้วจบทุกอาการ ขอบพระคุณนะครับ ขอพี่น้องได้รถสวยๆไว้ใช้นะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ สวัสดีครับ